เห็นไหมเห็นไหมเตรียมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะกระโดดใส่เขาเลยนะ รู้ตัวใหญ่มากเลยนะรู้ไหม ไม่เอานะลูกนะพอแล้วนะอ้าวนั่นกระโดดใส่เขาอีกเขาไหนจะสู้เขานั่นเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินเข้าใส่เองนะคะเป็นคนบุกเองนะเห็นไหมเห็นไหมทุกคน
วิเศษครับ เมื่อยังนั่งนานเมื่อยังลูก คนเก่งของแม่ นั่งมั่งนะลูกนะนอนทั้งวันแล้วนะลูกนะ นั่งนะครับ แม่รักลูกมากครับลูก แม่รักลูกมากครับ แม่รักลูกที่สุดเลยหอมแม่ลูกหอม หอมแม่ อยากหอมแม่มั่งโอ้อยากหอมแม่มั่งอ่ะลูก ลูกอยากหอมแม่ใช่ไหม เมื่อกี้หอมแม่ใหญ่เลย แม่ก็หอมลูกแม่รักลูกครับ คนเก่งของแม่ครับ นอนเยอะแล้วนะลูกเนาะ นั่งบ้างเดี๋ยวน้องที่เนี่ยน้องเล่นกันซุกซนน่าดูเลยลูก มองดูน้องเล่นกันน่ะลูก นั่งมองดูน้องเล่นกันนะ มองดูน้องเล่นกันนะครับ คนเก่งของแม่ครับใครมานั่งหลังแม่ มีคนมาขี่หลังแม่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
โอ้โหเป็นอีคิวซังนี่เอง อีคิวซัง อยู่บนหลังแม่แม่กำลังก้มคุยกับวิเศษอยู่ ขึ้นมาบนหลังแม่นะคะ
น้องขี่หลังแม่ลูก น้องขี่หลังแม่ เฮ้ยแม่ก้มคุยกับวิเศษไหน หอมแม่หอมหอม หอมแม่ ครับครับลูก รักลูกมากครับ เฮ้ยเฮ้ย อืม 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 ครับ อยากคุยอ่ะลูกอยากคุยอ่ะ อยากคุย อยากพูดอยากพูดอะไรลูก อยากพูดว่าอะไรลูก ดูนั่งดูน้องเล่นกันก่อนนะ สะบัดหัวได้ไม่ล้มเก่งมากอุ้ยวิ่งกัน ชุลมุนวุ่นวาย ยายก็สวยด้วยยายก็สวยก็มี วิ่งกันเล่นกันสนุกสนานกันใหญ่
ดูสองพี่น้องเขาเล่นกันดูดู ดู <laughs> ฝึกฝนไปในตัวไม่รู้ใครมาฉี่ใส่เป็นวงเลยเนี่ย <laughs> สองพี่น้องเล่นกัน โอ้โหแม่ก็ดูอยู่ว่าเสียงใครร้อง ร้องแบบเล่นกันสนุกกันนะคะไม่ได้ร้องแบบว่า อะไรนะคะเล่นกันสนุกแม่แกงว่าก็เลยมาดูเห็นอ๋อเขาเล่นกันสองคนดูดูดูกระโดดใส่เขาดูดูดูกระโดดใส่เขาเลยนะคะ นี่ นี่ ชินจังเก่งมากเลยกระโดดใส่อีคิวดู โอ้ดู เห็นไหมคะเห็นไหมคะเขาเล่นกันเห็นไหม เห็นไหมคะนี่คือวิธีหนึ่งเนาะที่เขา จะได้ มีพัฒนาการดีขึ้นนะคะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาเล่นกันถือว่าดีมากๆนะคะ ให้เขาเล่นกันนะคะเขาจะได้มีพัฒนาการ ใช้แขนใช้ขานะคะวัยเขากำลังซน ดีเลยที่มีรุ่นราวคราวเดียวกันมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ โอ้โห เอาไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไหนไหนเขาไปไหนแล้วลูกเขาไปไหนแล้ว เขาไปไหนแล้วลูก โอ้ยกระโดดกระโดดไปไหนไปไหนกระโดดกบไปไหนลูก นั่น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  เอ้ยลูกเอ้ยเอากระโดดกบไปนู่นแล้ว กระโดดกบไปนู่นแล้ว เอา เข้าห้องเหรอลูกเข้าห้องเหรอปวดฉี่แล้วเหรอ ปวดฉี่แล้วเหรอลูก มามามาพาไปฉี่ป่ะ เมื่อกี้ไปฉี่นะคะเขาฉี่บ่อยเพราะว่าแม่เอาอาหารเปียกผสมใส่น้ำนิดหน่อยนะคะแค่ขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะแล้วเขาก็เหมือนว่าได้กินน้ำเยอะนะคะก็เลยฉี่บ่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล่น เล่น สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยนะ ฮะ ฮะ สนุกใหญ่เลยเหรอลูก มาละมาละมาละอีคิวมาละ <laughs> ไปเล่นเป็นเพื่อนชินจังไปเล่นเพื่อนกันเล่นเพื่อนกันเล่นเพื่อนกัน เขาไม่สนใจละเขาไม่สนใจอีคิวเอ้ยไม่สนใจอีคิวซังละ เขาจะเล่นของเล่นแล้วชินจัง บางทีพูดไปก็เอ่ยชื่อลูกผิดๆถูกนะคะก็อย่าถือสานะคะ <laughs> แก่แล้วหลงหลงลืมลืม <laughs> รู้ว่าลูกชื่ออะไรแต่ว่าบางทีปากกันไปไง เข้าห้องน้ำกันเขาเข้าห้องน้ำกัน กระโดดเล่นคนเดียวนะลูกนะกระโดดเล่นไปนะ เล่นกันอีกรอบแล้วเล่นอีกรอบแล้ว เดี๋ยวเล่นกัน อ่ะเดี๋ยว เก่งนะเขาก็เก่งมากเลยนะคะ นะ เอาแขนอีกข้างหนึ่งเข้ามาสิลูกแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นมาสู้เขาเร็ว เอาแขนอีกข้างหนึ่งมาสู้เขาลูกมา เร็ว เอาแขนอีกข้างหนึ่งมาสู้อีคิวซังลูก ยกขึ้นมาสู้เขาลูกยกแขนขึ้นมา <laughs> อยากเล่นเขาเองเขาก็อยากเล่นนะคะนั่นน่ะนั่นน่ะเขาเองเขาก็อยากเล่นโอ้ยลูกเอ้ย โอ้ยให้เขาเล่นกันไปนะคะให้เขาเล่นกันนะ เพื่อเขาจะได้ฝึกฝนแขนเขานะคะ คือเขาบางทีเขากระโดดใส่อิคิวซังเลยนะชินจังอ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ คอยดูเขาจะกระโดดนะคอยดูเขาจะกระโดดมานะ เห็นไหมเห็นไหมเตรียมเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะกระโดดใส่เขาเลยนะ เห็นไหมคะเขาร้ายมากเลยนะ เขาไม่ธรรมดานะคะ เขาไม่ใช่แมวธรรมดานะเขาเก่งมากเลยนะคะ เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะถึงจะเดินไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นใช่แมวที่แบบว่า โอ้จะนอนนิ่งอย่างเดียวนะคะ ใครมาแอบฉี่ใส่เป็นวงๆเนี่ยฮะ <laughs> แต่แห้งแล้วนะคะรู้ฉี่ใส่ตอนไหน เห็นไหมคะเห็นไหมคะจะตามเขา นั่นเห็นไหมคะกระโดดไปนู่นเลยเห็นไหมดูดูดูจะกระโดดขึ้นจะกระโดดขึ้นบนหลังกรงเหมือนเขานะคะ จะกระโดดขึ้นดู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 เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม จะกระโดดขึ้นหลังกรงเหมือนเขา จะทำเหมือนเขานะคะโธ่ลูกเอ้ยเห็นแล้ว สงสารจังเลยลูก สงสารความพยายามของหนูจังเลย น่าสงสาร ความพยายามของเขานะคะ ความพยายามของเขาสูงมาก เอานะไม่นานเขาน่าจะเดินได้นะคะ ถึงหมอบอกว่าน้อง ไม่มีความรู้สึกอีกข้างหนึ่งนะคะแต่ว่าแม่เกียงเชื่อว่าการที่เขาเล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยอาจจะกระทำให้เขากลับมาเดินได้ก็ได้นะคะ ดูเขาปีนกันดูเขาปีนกัน เขาอยากปีนนะลูกเอ้ยสงสารไม่ให้เล่นโอ้นั่นดูจะกระโดดขึ้นกับเขาดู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 นะคะทุกคนจะกระโดดขึ้นกับเขา ดู จะกระโดดขึ้นกับเขา มาทางนี้ลูกมา ชินจังชินจังมาหาแม่ทางนี้ลูก ชินจัง เล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้ว เราดูเล่นกัน เหมือนเขารู้แล้วนะคะว่าเขาเป็นพี่น้องกันอ่ะเหมือนเขารู้แล้วนะคะ มาลูกมามาทางนี้ลูกมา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 หาแม่ทางนี้ลูกมา หนูโดดขึ้นหลังคาไม่ได้ลูกหนูโดดขึ้นข้างบนหลังข้างหลังคาไม่ได้ <laughs> ถีบเขาแรงด้วยนะ ถีบชินจังแรงด้วยนะ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากลูกเก่งมาก ฝึกฝนได้ดีมากเลย ก็เหมือนกับไผ่เงินไผ่ทองนะคะแรกๆพ่อแม่ก็เป็นห่วงนะคะแต่กลับกลายเป็นว่า เขาเล่นกันแล้วทำให้เขาเนี่ย รู้นะคะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะคะทำให้เขารู้แล้วเขาเนี่ยเดินไปทั่วห้องแล้วเขารู้หมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลดีแหละนะคะให้เขาเล่นกันเถอะนะคะเขาจะได้พัฒนาการตัวของเขานะคะ มานี่มาออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอาเบานะลูกเบาๆนะเบาๆนะลูกเบาๆนะหนูตัวใหญ่นะลูก หนูตัวใหญ่ <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนตัวใหญ่ หนูตัวใหญ่มากเลยลูก หนูตัวใหญ่มากเลยนะรู้ไหม ไม่เอานะลูกนะพอแล้วนะอ้าวนั่นกระโดดใส่เขาอีก กระโดดใส่เขาอีก ทุกคนเห็นไหมแม่ไม่ได้ <laughs> แม่อุตส่าห์จับขวัญใจไว้นะ เนี่ยมีการกระดิกหางเนี่ยจะสู้กับเขาเนี่ยจะสู้กับเขานั่นเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เดินเข้าใส่เองนะคะเป็นคนบุกเองนะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเขาเป็นคนบุกเองนะ เป็นคนบุกขวัญใจเองนะคะดูดู ดูขนหลังขา โอ้โหหางฟู โอ้โห โอ้โหเขาเป็นคนบุกขวัญใจเองนะคะไม่ใช่เขาเป็นขวัญใจทำเขานะ นั่นน่ะเดินร้องใส่ขวัญใจด้วยนะคะ เดินร้องใส่ขวัญใจด้วย นั่นนั่น นั่น นั่น ดูดู ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหน ดูสิ ร้ายกาจมากนั่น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  เขาเล่นกันไม่ต้องมายุ่งกับเขาเขาเล่นกันมานี่มานี่มา เขาหยอกกันมานี่มา โอ้ยวุ่นวายทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องนอนเลยนะคืนนี้ แม่ถ่ายคลิปตอนกลางคืนนะคะเดี๋ยวแม่เอาลงตอนเช้านี่แหละ <laughs> ดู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 จะไปหาเขาจะไปหาเขา ถ้าจะไม่ให้เขาเล่นก็สงสารนะคะ ถ้าจะให้เขานอนดูเฉยๆก็สงสารไม่เอาเข้ากรงดีกว่าให้เขาดู การเล่นนะคะ เขาจะได้พัฒนาการตัวเองขึ้นมานะคะนั่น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  นั่น เขามีวิธีของเขาแหละนะคะ หมอบอกว่าทำวัคซีนมาน้องอาจจะซึมๆหน่อยนะคะหมอบอกนะคะซึมที่ไหนเล่นกันคึกโครมหมดเลย โอ้ยลูกเอ้ย เอาพอแล้วล่ะ <laughs> พอแล้วล่ะคลิปนี้ ไว้ดูวันหลังบ้างนะคะดูวันอื่นบ้างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ